สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่าข่าวชาวอาเซียนค่ะก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับข่าวเด่นในวันนี้เราไปฝั่งไทยกันบ้างนะคะไฟเซอร์ อย.อนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีนแล้ว อย.อนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีนไฟเซอร์เป็นตัวที่หกแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้อนุมัติขึ้นทะเบียนวัคซีนโคเมอร์นิตี้ซึ่งเป็นวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์จำกัด นำเข้าโดยบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด โดยเป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า รายที่หกของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้อย.ได้อนุมัติวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว ห้า รายได้แก่ วัคซีนแอสตราเซเนกาโดยบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัด และที่ผลิตในประเทศโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด วัคซีนโคโรนาแวคของบริษัทซิโนแวคไลฟ์ไซเอนซ์จำกัด นำเข้าโดยองค์การเภสัชกรรม วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโดยบริษัทเจนเซ่นซีเล็คจำกัด วัคซีนโมเดอร์นานำเข้าโดยบริษัทซิลิฟาร์มาจำกัด และวัคซีนของซิโนฟาร์มนำเข้าโดยบริษัทไบโอจีนิเทคจำกัด ทั้งนี้วัคซีนของไฟเซอร์ตัวนี้เป็นวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่คิดค้นและพัฒนาโดยบริษัทไฟเซอร์ร่วมกับบริษัทไบโอเอ็นเทคประเทศเยอรมนี ซึ่งแผนการฉีดประกอบด้วย การฉีดวัคซีนจำนวน สอง เข็ม โดยเข็มที่สองห่างจากเข็มแรก ยี่สิบเอ็ด วัน สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ทั้งนี้วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการรับรองให้นำมาใช้ภาวะฉุกเฉิน โดยองค์การอนามัยโลกแล้ว จบข่าวเด่นประจำวันขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ